สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เรามา เอ่อ เอาฤกษ์เอาชัย การเปิดป้ายโรงเหล้าเมืองพลของ บอสดรีมกับบอสโจนะคะ บรรยากาศมาดูบรรยากาศกันนะคะว่าสถานที่ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้คืออำเภอพลนะคะ อยู่ข้างถนนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมีเอ่อสิบเก้านี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ แต่วันนี้ก็คือมา ปฐมฤกษ์ป้ายนะคะ บรรยากาศนะคะ อันนี้คือบ้านของบอสโจนะคะ นี่นะคะ โรงเหล้าเมืองพลนะ อันนี้มีแต่กลุ่มญาติพี่น้องนะคะที่มา ทำพิธีกันนะคะ แล้วก็หลวงพ่อ มาเปิด เอ่อ เปิดเจิม เจิมป้ายนะคะ เอาฤกษ์เอาไซให้กับ บอสดีกับบอสโจนะคะ อันนี้คือบ้านนะคะ บ้านของบอสโจของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ด้านบนนู้นคือบอสโจอยู่สมัยตอนเด็กๆนะ อันนี้คือโรงเหล้านะคะที่ทำใหม่นะคะ อันนี้เรามาร่วมงานนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ด้านหลังจะเป็นห้องน้ำ บรรยากาศดีมาก มีท้องทุ่งนานะคะ ไม่แออัดจนเกินไป ไม่นอกเกินไปนะคะ สวยงาม ค่ะ นี่นะคะ บ้านของบอสโจนะคะ ข้างในมาดูข้างในกันนะคะ อ๋อ มีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ด้วย
ไม่ไปกิน ตามนี่เดียว ตามแล้ววันนี้มันโซโล่แล้วมันก็ติดเชื้อดิ ติดเชื้อ
บรรยากาศข้างในนะคะ
ตัดจาก ที่ ไปหนาเที่ยง
สิบเก้านี้นะคะ เจอกับ เอ่อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับ แดนเซอร์นะคะ แล้วก็ ของ แล้วก็แดน แล้วก็ทีมงานของคำผุนร่วมมิตรแบบมินิมินิด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สิบเก้านี้มากันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ